สวัสดีครับ ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟัง ช่องของทิดจ่อยตามรอยอาจารย์ทุกท่านนะครับ วันนี้ทิดจ่อยมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับเวรกรรมมาเล่ามาอ่านให้ทุกท่านได้รับฟังกันนะครับ เรื่องนี้ก็ เขียนบันทึกโดยคุณจิตตการนะครับ คุณจิตตการก็ บอกว่านี่ก็เป็นอีกเรื่อง ที่เกิดใกล้กับตัวของคุณจิตตการเอง เป็นเรื่องราวของเพื่อน ที่ชื่อว่าพลอยครับ ซึ่งเป็นเพื่อนสมัยเรียนประถมที่สนิทอีกคนหนึ่ง และคุณจิตตการและพลอยก็ไม่ได้ติดต่อกันมานานสิบกว่าปีแล้ว เนื่องจากต่างคนก็ต่างมีหน้าที่การงาน จนคุณจิตเนี่ยได้เจอกับคุณพลอยอีกครั้ง แล้วก็ดูสีหน้าของพลอยไม่ค่อยจะดีนัก เพราะมีเรื่องกลัดกลุ้มใจอย่างหนักสวนทางกับการทำงานขณะ ที่การงานไปได้ดีเลยทีเดียว โดยคุณพลอยได้เล่าว่า เธอได้อยู่กินกับสามีมากว่าสามปีแล้ว แต่ไม่มีความสุขเลยแม้แต่น้อย เพราะสามีชอบไปเที่ยวนอกบ้าน แล้วก็มีเมียน้อยไม่เลือกที่ สาเหตุก็เพราะว่าเขาเป็นคนหน้าตาดี ก็เลยเป็นที่ชอบใจของสาวๆ ความสุขของเขาก็จึงอยู่บนความทุกข์ของคุณพลอยนั่นเอง มันไม่เคยอยู่บ้านเลย ตกกลางคืนมาก็ขับรถออกไป ถามจะไปไหนก็ไม่ยอมตอบ รู้อีกทีโน่นก็อยู่โรงแรมแล้ว สีหน้าที่กลัดกลุ้มเหมือนอกจะแตกเป็นเสี่ยงๆของพลอย ทำให้คุณจิต เห็นใจเป็นอย่างมาก แต่ก็ไม่สามารถทำอะไรได้มากกว่านี้ เพราะเป็นเรื่องของคนทั้งสองคนเขา เธอมักจะพูดเสมอเสมอ ปนกับ คราบน้ำตาว่า มันเวรกรรมอะไรนักหนา ก็ไม่รู้เนี่ย นั่นก็เพราะสามีของพลอยนั้นไม่ต้องแบกรับภาระอะไรเลย บ้านก็ไม่ต้องเช่า ข้าวก็ไม่ต้องซื้อ ทุกอย่างต้องพึ่งพาอาศัยเธอเสียไปหมด ยิ่งคิดมันก็ยิ่งทำให้เธอเสียใจ ถึงเธอจะทำดีเท่าไหร่ เขาก็ยิ่งเลวมากยิ่งขึ้นเท่านั้น ยิ่งถ้าวันไหนถ้าไม่กลับบ้านอ่ะ เธอเนี่ย ที่ต้องเป็นคนโทรไปตามเขาทุกครั้ง และคำตอบที่ได้รับก็คือ อยู่กับเพื่อน นอนบ้านเพื่อนอยู่ ทั้งที่ได้ยินคุยกับเสียงผู้หญิงแล้วก็มีเสียงผู้หญิงอยู่ข้างๆ บางครั้งผู้หญิงก็รับโทรศัพท์เอง แล้วก็ มันเป็นการทำร้ายจิตใจของผู้ภักดี ในความรักอย่างพลอยเป็นอย่างยิ่ง เธอบอกว่า ความรู้สึกในตอนนี้คือทั้งรักทั้งเกลียด รักมากเท่าไหร่ก็เกลียดมากเท่านั้น บางครั้งเกลียดจนอยากทำร้ายให้ สมกับที่เขาทำร้ายเธอ ฉันเนี่ยอยากจะเอามีดกรีดหน้ามัน อยากรู้ว่าถ้ามันเสียโฉมอ่ะ แล้วพวกผู้หญิงพวกนั้นยังจะชอบมันอีกไหม เธอเอ่ยประโยคนี้ออกมาด้วยน้ำเสียงที่แค้นเคือง เออน่าใจเย็นๆก่อน คิดดีๆ นะ ก่อนจะทำอะไรนะ่ะ มันอาจจะเป็นเวรกรรมของเราก็ได้ ใจเย็นๆ ฉันพยายามคิดว่ามันเป็นเวรเป็นกรรมนะ แต่มันชาติไหนฉันก็ไม่รู้ แต่ชาตินี้มันเป็นกรรมกับฉันเนี่ย ทำไมมันไม่รับผลปาม อ่า ผลกรรมของมันบ้างก็ไม่รู้อะ กรรมจะส่งผลแน่ๆ แต่อาจจะถึงไม่ อ่า อาจจะยังไม่ถึงเวลาก็ได้ ทางออกของเธอนอกจากร้องไห้แล้ว อีกสิ่งหนึ่งก็คือ การพึ่งพาหมอดูครับ อ่า ตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ถูกส่งเข้ามาในโทรศัพท์มือถืออย่างที่เราเห็นเห็นกันนั่นแหละ ไม่ว่าจะมี อ่า นาทีละเท่าไหร่ เธอก็ยอมเสียเงิน เพื่ออยากจะรู้ดวงชะตาของความรักของตนเองว่าเป็นยังไง ในสภาวะที่จิตใจมีความอ่อนแอมากเช่นนี้ จึงเป็นที่น่าระวังเป็นอย่างยิ่ง เนื่องจากอาจจะถูกหลอกจากหมอดูที่ไม่มีจิตสำนึกอย่างที่เราเห็นในข่าวกันอยู่บ่อยครั้ง เพราะอาจจะนำมาซึ่งการเสียทรัพย์สิน และถูกประทุษร้ายต่อร่างกายก็เป็นได้นะครับ พลอยเคยสอบถาม กับ ผู้เขียนนี่แหละ เกี่ยวกับ หมอดูว่าคนไหนแม่น คุณจิตรการก็ได้แนะนำให้เธอไปทำบุญ หรือเข้าวัดปฏิบัติธรรมจะดีเสียกว่าอีก แต่ในเวลานั้น เธอยอมรับยอมรับเลยว่าจิตใจไม่สงบ คงจะปฏิบัติธรรมไม่ได้หรอก เมื่อเธอไม่สามารถสงบจิตใจได้เพื่อเข้าวัดปฏิบัติธรรมแล้วก็ คุณจิตรการก็จึงได้แนะนำให้สวดมนต์และแผ่เมตตาให้กับเจ้ากรรมนายเวร รวมทั้งสามีของเธอนั่นแหละ เป็นอันดับแรก พร้อมกับการขออโหสิกรรมด้วย เธอก็รับปากว่าจะทำ เพราะคิดว่านี่คือเวรกรรมของเธอ ชาติแล้วฉันคงทำกรรมกับเขาไว้มากเลยนะ เขาถึงมาเอาคืนฉันในชาตินี้ เมื่อพลอยคิดได้ก็เริ่มสวดมนต์และก็แผ่เมตตา แม้จิตใจจะไม่สงบนัก นั่นก็เพราะว่ายังทั้งรักและก็ทั้งเกลียด ครั้นเวลาผ่านไปหนึ่งเดือน คุณจิตก็ได้พบกับพลอยอีกครั้ง คราวนี้เธอมาพร้อมกับสามีที่มีสภาพร่างกายที่ย่ำแย่เดินกระเพลกกระเพลก จนเธอต้องคอยพยุงอยู่ตลอดเวลา เขาเป็นอะไรอ่ะเธอป่วยหรือ มันเป็นเวรเป็นกรรมน่ะ กรรมสนองกรรม ใช่ไหม เธอหันไปถามสามีที่ยืนขาสั่นเพราะทรงตัวไม่ได้ เป็นไงล่ะ ทำกับเมียไว้ยังไง มันก็ได้อย่างนั้นน่ะ ไม่ชอบอยู่บ้าน ชอบไปนอนที่อื่น ทีนี้เดินไม่ได้แล้วจะไปไหนได้ดูสิ มันก็ต้องอยู่บ้านนี่แหละ พลอยเยาะเย้ยถากถางสามี พลางหันมาพูดคุยกับคุณจิต และก็เล่าให้ฟังว่า เช้าวันหนึ่ง สามีของเธอกำลังจะลุกจากที่นอนเพื่อออกไปทำงาน แต่ก็เกิดขาสั่นและอ่อนแรงล้มฟุบลง จนไม่สามารถเดินได้ จนเธอต้องนำเขาไปส่งโรงพยาบาล โดยหมอก็ได้ลงความเห็นว่าอาจจะทำหนัก ทำงานหนักเกินไป ไม่ออกกำลังกายและก็เกิดความเครียด สามีของพลอยพักงานไปประมาณเดือนกว่าๆเพื่อรักษาตัวและทำกายภาพบำบัด ก็ด้วยสภาพจิตใจที่ย่ำแย่ด้วย เพราะหนัก นอกจากหนุ่มหน้าตาดีที่เดินเหินได้ปกติ เป็นที่ไม่ปองของบรรดาสาวๆอ่ะ แต่วันนี้เขากลับเดินไม่ได้ ร่างกายสูบผอม หน้าตาทรุดโทรมหม่นหมองไม่มีราศีเลย เพราะทุกข์และระทม ไม่อยากให้ใครรู้ว่าเขามีสภาพเช่นนี้ ความทุกข์ของเขาจึงไม่ต่างอะไรกับความทุกข์ของพลอยที่เขาได้ทำกับเธอไว้ก่อนหน้านี้ เธอทุกข์อย่างไร เขาก็ทุกข์อยู่อย่างนั้น แต่คนที่คอยดูแลเขากลับไม่ใช่สาวๆพวกนั้น นั่นก็เพราะคงไม่มีใครอยากจะมาใส่ใจหรอก จะมีก็แต่พลอยเพียงคนเดียวเท่านั้น ที่ต้องคอยป้อนข้าวป้อนน้ำซักเสื้อผ้าให้ แม้ในปัจจุบัน เขาจะเดินได้บ้าง แต่เธอก็คอยดูแลเขาอยู่ไม่ห่าง เสมือนเป็นคู่เวรคู่กรรมที่ตัดกันไม่ขาด แม้ว่าเขา จะทำไม่ดีกับเธอไว้หลายอย่าง แต่เธอก็ให้อภัยเขาได้เสมอ น้ำเสียงของพลอยอาจจะพูดด้วยการประชดประชัน แต่ในใจก็ให้อภัยเขาอยู่เสมอ และหากมองอีกมุม คู่นี้อาจเป็นคู่เวรคู่กรรมกัน เพราะพลอยก็ต้องมาคอยดูแลสามีที่ป่วยอยู่ไม่ห่าง ไม่ว่าในอดีตเขาจะทำร้ายเธอสักแค่ไหน แต่ท้ายที่สุดแล้ว พลอย ก็ทิ้งเขาไม่ลงอยู่ดีครับ เอาละครับ หมดเวลาสำหรับวันนี้นะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมและก็รับฟังคลิปของทิดจ่อยตามรอยอาจารย์มาตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง มีเงินมีทองใช้ไม่ขัดไม่สนนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ